เราก็ได้ถักชิ้นหลังมาเรื่อยๆ จนถึงจุดลดคอ คอด้านหน้าเราจะเว้นไว้สี่ช่องบน แต่คอด้านหลังชิ้นหลังเราจะเว้น ไว้สองช่องบนนะ เพราะว่าคอชิ้นเราต้องการคอชิ้นหลังให้มันตื้นกว่าคอหน้า เดี๋ยวจะให้ดูจุดต่อ เห็นไหมคะ นี่คือจุดหัวไหล่ค่ะ
Female Paralympian, and she was capped at Carpal
มันก็จะต่อกันเนียนแบบนี้นะคะ
Found out she was not going to
พอเราถักขึ้นมาถึง
today.
จุดลดคอ
Pleased to say.
จากจุดหัวไหล่เราจะเว้นไว้หนึ่งช่องสองช่องนะ ทีนี้เราก็จะหยุดงานแค่ตรงนี้ แล้วถักโซ่สามแล้วก็พลิกงานกลับเลย
Now, as you may have seen, probably did see,
หมุนงานถักลงไป
Hungary in their World
นี่เราจะถักด้านผิด เราก็ F เดินลายปกติเลยค่ะ F ลงใน V บวกด้วยโซ่ห้า
Cup by a section of the Hungarian
F ลงใน V แล้วก็เดินลายปกติไปเลยนะคะ
Not bad for a first overseas Grand Slam. Now, and suddenly they all come along at once. Well, it won't actually be Benny and Frida up on stage. They were for real. Exciting. What?
ถึงจุดขึ้นดอก เราก็ดูว่าดอกมันลงตรงไหนนะคะ ดอกต่อไปจะลงตรงนี้นะคะ เราก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ปักลงระหว่างกลีบ
Place on the Swenson Peninsula between Blaydon and Dartford when entertainment
นี่นะ ดอกต่อไปจะลงนี้ เราก็โซ่เจ็ด
They say they can't afford rents elsewhere. London Resort says it will pay a premium for the company having to move.
จับไว้
Sarah Saunders reports.
โซ่เจ็ดทำเกสร ทำวงกลม
To Disneyland, but bigger.
โซ่สี่นับย้อนลงมาหนึ่งสองสามสี่ ก็ให้เราถักตามปกติไปเลยนะคะ
Area they want to take over.
So what, where your business is now, what would it be in the future?
Right in the middle, that's all I can tell you.
Michael's Bridal Fabrics has been trading here for twenty-one years. They don't want to leave, and if they're forced out, say they need more warning and investment to relocate than they expect to get.
Leaves us in a position of a great deal of uncertainty. It seems very unfair that one commercial organisation can come along and say they want to take over the areas that are already occupied by other commercial organisations.
นี่นะคะ ลายมันก็จะต่อเนื่องไปเหมือนเดิม นะคะ ถักดอกเสร็จแล้วก็ให้วนกลับมาเหมือนเดิม พอถึงจุดลดคอ ก็ให้พลิกกลับไปกลับมานะคะ ถักไปจนเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ จนถึงตรงนี้ค่ะ เราได้ลดช่วงคอหลังถักมาเท่ากับช่วงคอหน้าแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มช่วงไหล่ตรงนี้ขึ้นไปสองช่อง ช่องละห้า แล้วก็บวกอีกหนึ่งตัว F เนี่ยก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไปสิบเอ็ดโซ่ค่ะ พอเราได้สิบเอ็ดโซ่ให้เราจับงานชิ้นหน้า แล้วก็ แทงลงไปตรงตัวจุด V เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ แทงลงไป แบบนี้ แล้วก็ไต่โซ่ขึ้นไปสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนงาน เราจะถักลงไปแล้วนะ เราจะถักกลับไปโซ่ที่เราถักขึ้นมาเนี่ย พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปักลงไปช่องที่หก ปัก F โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า ปัก F ลงใน V ตรงนี้เลยนะ เราก็จะได้ สองช่องเห็นไหม ทีนี้เราก็เดินลายธรรมดาเลย โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า F ลงใน V เราจะถักโซ่ห้า F ลงใน V ไปจนถึงขึ้นช่วงลายดอก เราก็ทำดอกตามปกติเลยค่ะ พอถึงช่วงดอกก็ให้เราดูลายนะคะ ว่าดอกมันจะสไลด์ลงตรงไหนนะคะ แล้วก็ถักของเราตามปกติ แล้วก็วนกลับมาปิดนะคะ นี่ดอกของเรา ก็จะสไลด์ลง ทีนี้ก็ให้เราถักจนเรื่อยมานะคะ จะไม่สาธิต การทำดอกเนาะ แล้วก็วนกลับมาปิดทุกดอก จนถึงลายโป่งก็ให้เราถัก V สลับกับ X V สลับกับ X โซ่สองนะคะ จนมาถึงจุดหัวไหล่ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงเชื่อมหัวไหล่จุดที่สองค่ะ เราก็ได้วนกลับมาปิดงานทุกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ทำลายโป่งนะคะ V สลับกับ X จนมาถึงช่วงหัวไหล่ ตรงถึงจุดต่อนะ เราก็ถักธรรมดาตรงนี้ไปเลยก็คือโซ่สอง X ลงบนโซ่ที่สามบวกด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำ V ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็นับปักลงโซ่ที่สาม โซ่สอง V ลงในนี้เลย ตอนจะเชื่อมก็โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็ให้ปักลงตรง V ตรงนี้เห็นไหมคะ V แถวชิ้นหน้าเนี่ย ปัก ดึงผ่าน แล้ว สอง สาม ตามด้วยโซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จก็หมุนงาน เราก็ถักลงไปเหมือนเดิมก็คือ F โซ่ห้า นี่นะคะ ช่วงไหล่เราก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เราถักไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงลายดอกลายสไลด์เราก็ ลงสามแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ขึ้นก็คือตรงกับดอกนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะ ไหล่ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงไหล่ ให้เราถักไปจนเท่าชิ้นหน้าจนถึงแถวสุดท้ายนะคะ พอแถวสุดท้ายเราจะจับงานชิ้นหลังกับชิ้นหน้ามาเชื่อมกันค่ะ โดยลายเขาก็จะสับหว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงช่วงแถวสุดท้ายนะคะ ให้ถักไปอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวแถวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นี่นะคะ งานของเราเราก็ได้ถักออกมาจนถึงแถวสุดท้าย นี่คือช่วงหัวไหล่ของเรา แถวสุดท้ายเราจะเอางานไปเชื่อมกับชิ้นหน้านะคะ ก่อนอื่นเราก็ทำวงแขนนะคะ วงแขนให้เหมือนกับด้านนี้ที่เราทำมาแล้วค่ะ ก่อนที่จะนำไปเชื่อม ให้เรานำงานไปรีดนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นลายเด่นชัด ดอกสุดท้ายให้เราทำดอกเต็มแบบนี้ค่ะ มันจะตรงกับแถวนี้เห็นไหม เราจะนำไปเชื่อมกับชิ้นหน้านะคะ เราก็ปิดดอกจนครบทั้งหกกีบแล้วให้ถักโซ่สามขึ้นมาค่ะ เราจะเอาไปเชื่อมกับชิ้นหน้าซึ่งมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะเห็นไหมคะ ดอกมันจะตรงเนี้ยเราก็ก๊อปปี้ดอกนี้ก็คือ ถัก เว้นไว้หนึ่งกลีบนะคะนับจากด้านใน มันจะลงตรงนี้พันหัวเข็มสองครั้ง เว้นหนึ่งกลีบนะคะปักลงไปในนี้ ปลดหนึ่งปลดสอง นะคะแล้วก็โซ่สามหนึ่งสองสาม ปล่อยชิ้นนี้ค่ะแล้วให้เอามา ถักต่อด้านหน้าที่เรากำลังจะถักอยู่นะ มาดึงผ่าน ตรงกลีบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถักปิด ปิดดอกนี้ค่ะ โซ่สี่ X ปิดหนึ่งกลีบนะคะ เราก็จะก๊อปปี้ดอกนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันตรงกับดอกนี้ เราก็พันหัวเข็มสองครั้ง ไปปักลงโซ่ที่สี่ของชิ้น ด้านหน้าเมื่อกี้ค่ะ ปลดหนึ่งปลดสอง ปลดสาม เสร็จแล้วก็มา X ลงใน ชิ้นงานที่เรากำลังถักแล้วก็ปิด หนึ่งกลีบค่ะ X ลง จบดอกด้วยโซ่สี่ ดึงผ่านต่อไปก็คือโซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วไปลงกึ่งกลางดอกของชิ้นงานที่เราจะเชื่อม ก็โซ่สาม แล้วก็จับงานชิ้นนี้ มาดึงผ่านกับชิ้นที่เรากำลังถัก จบด้วยโซ่สี่ X ลงไป ทำอีกหนึ่งกีบ พันหัวเข็มสองครั้ง ดึงผ่านจบงานด้วยโซ่สี่ X พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็จับงานชิ้นที่เราจะเชื่อมเอาไปปักลงในโซ่ที่สี่ ดึงผ่านสอง สาม นี้แล้วก็ X ด้านหน้า ทำอีกหนึ่งกีบเพื่อปิดดอกค่ะ จบดอกด้วยโซ่สี่ แล้วก็ดึงผ่าน ตรงหัวนี้ได้สามเส้นเห็นไหมคะ ดึงผ่านเลย ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วเอาไปลงระหว่างกลีบของชิ้นหน้า ปลดหนึ่ง สอง สาม โซ่สาม จับงานชิ้นที่เรากำลังถัก มา ดึงผ่านกับกลีบต่อไป จบด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง จับงานด้านหลังไปปักลงโซ่สี่ แล้วก็ ปลดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มา X ด้านหน้า โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ทำอีกหนึ่งกลีบเพื่อปิดดอกนี้ค่ะ จบ ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ไปดึงผ่าน นี่นะคะ เราก็ได้เชื่อมขึ้นมาจนครบทั้งหกดอกแล้วนะคะ ดอกสุดท้าย ซึ่งเหมือนกับแถวนี้ค่ะ เราก็จะทำโซ่สอง V แล้วก็เชื่อมกับ จุดฝั่งด้านหน้านะคะ เราจบด้วยโซ่สอง ทำ V แต่เราจะเอาไปเชื่อม เราก็ทำแค่ F หนึ่งครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง เอาไปปักลงกับงานชิ้นหน้า เชื่อม กับกลีบนี้เลย ระหว่างกลีบปลดหนึ่งปลดสอง ปลดสาม แล้วก็ F อีกหนึ่งครั้งลงที่เดิม โซ่สอง X ลงหนึ่ง สอง สาม X ลงโซ่ที่สาม แบบนี้นะคะ นี่คือ ดอกเขาก็จะสับหว่างเห็นไหมคะ โซ่สอง F หนึ่งครั้ง เราจะทำ V นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะเอาไปเชื่อม เราก็ทำแค่ F ครั้งเดียว แล้วก็ F จับงานชิ้นหน้านะคะ เอาไปเชื่อมลงใน V เลยค่ะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็ F ลงที่เดิมของชิ้นที่เรากำลังถัก นี่นะคะ งานก็จะเริ่มต่อตัวไปแล้วค่ะ โซ่สอง X ลงบนโซ่ที่สาม โซ่สอง F หนึ่งครั้ง แล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เอาไปเชื่อมกับชิ้นหน้า แล้วก็ F มาลงที่เดิมเป็น V ค่ะ โซ่สอง แล้วก็ X โซ่สอง F แล้วก็ไป F ลงชิ้นหลัง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เชื่อม ค่อยๆดูนะคะ โซ่สอง F ลงหลักที่สาม โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เอาไปเชื่อม ชิ้นหลัง F อีกหนึ่งครั้ง ปักลงที่ชิ้นหน้า เราก็ทำมาจนถึงจุดวงแขน จุดสุดท้ายแล้วนะ ไปปักลงกับชิ้นหน้า แล้วก็ F อีกหนึ่งครั้งมาลงที่เดิม โซ่สองลงโซ่สาม แบบนี้ค่ะให้ดูเห็นไหมคะ งานเขาก็จะสับหว่างกันนะคะ นี่คือเชื่อมช่วงตัว แล้วเราก็จะถักธรรมดาไปเลยค่ะ โดยไม่ต้องเชื่อมแล้วนะ ทำ V โซ่สอง X โซ่สอง ทำ V เราก็ถักเรื่อยๆจนมาถึงจุดหัวไหล่นะคะ เราก็จะจบงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ปักลงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ปักลงในนี้เลย C ดึงผ่านเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง ทำการตัดไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะคะ วงแขนของเราทั้งสองข้าง ให้ดูจุดรอยเชื่อมค่ะ งานมันก็จะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ค่อยๆดูค่ะ ดูไม่ทันก็กดย้อนดูได้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้คือเชื่อมมันก็จะเนียนไปเลยค่ะ ลายมันก็จะสับหว่าง นะคะ ลายมันก็จะสับหว่าง แบบนี้ค่ะ เราก็ไปรีด ตรงจุดเชื่อม ดอกมันก็จะเด่นชัดขึ้นแบบนี้ค่ะ ไหมคะ คอมเมนต์ได้ถ้าเกิดไม่เข้าใจจุดไหนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการถักนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนเก็บคอค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확.